สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1พฤศจิกายน 2565 เจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 20 ตุลาคมนะครับในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ไปสิ้นสุดที่ 1 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นแบบรวมๆกว้างๆให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ 5 นะครับก็คือราศีมังกรหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปคุยกันแต่ก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0911451591 หรือ ID Line 0911451591 ตอนนี้ติดตามได้หลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าจะเป็นเรียวผ่านทาง Facebook นะครับใครที่ต้องการอยากจะดูแบบสรุปดวงชะตาแบบสั้นๆรวบรัดแล้วก็มีเนื้อหาสาระที่อัดแน่นก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับราศีมังกรนะครับคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับดูซิว่าการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลขมงคลในงวดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคนราศีมังกรในรอบนี้เรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในรายที่ทำธุรกิจประเภทแบบสีเทาๆบางครั้งบางทีอาจจะต้องมีเรื่องให้ขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักแต่ให้ผลดีกับคนที่เป็นหมอเป็นครูบาอาจารย์เป็นแพทย์รวมถึงคนที่ขายประกันงานเสี่ยงงานเครื่องจักรเครื่องยนต์ซ่อมสร้างหรือคนที่ขายประกันเหล่านี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับรวมถึงใครที่ทำธุรกิจประเภท Import Export หรือติดต่อกับการต่างประเทศเป็นสำคัญเนี่ยคนที่อยู่ในราศีมังกรทำธุรกิจประเภทนี้ในช่วงปักนี้ถือว่าโดดเด่นแต่ถ้าเป็นงานประจำดูเหมือนว่าคนราศีมังกรจะรู้สึกว่าการงานมันมีปัญหาพอสมควรทีเดียวบางคนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแต่อาจจะยังหาที่ใหม่ที่ดีกว่านี้ยังไม่ได้ ควรจะต้องรอต่อไปสักพักหนึ่งก่อนอย่างน้อยที่สุดก็คือเริ่มต้นประมาณหลังปี66หลังปี65นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนงานจะดีที่สุดช่วงนี้รอโบนัสก่อนนะครับเรื่องของการงานเนี่ยสำหรับคนที่กำลังอยากจะเปิดกิจการใหม่หรืออยากจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในปักนี้ชาวราศีมังกรควรจะชะลอไว้ก่อนนะครับแม้ว่างานของเราจะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยดวงชะตาเนี่ยยังมีวิบากกรรมเกี่ยวกับดาวเสาร์ดาวมฤตยูครองเรือนตนอยู่นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองเนี่ยยังมีบาปกรรมมีบาปเคราะห์ตรงนี้อยู่ก็ควรที่จะรอคอยไปก่อนรอให้สถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายเอาไปง่ายว่าใครจะลงทุนทำอะไรก็ตามใหม่ๆในช่วงนี้คนราศีมังกรชะลอไว้ก่อนนะครับรอดูว่าช่วงหลังเดือนพฤศจิกายนไปแล้วหรือกลางพฤศจิกายนไปแล้วเนี่ยค่อยว่ากันจะดีที่สุดสำหรับคนที่ทำงานบริษัทห้างร้านทั่วไปอย่างที่ผมเรียนไปไว้เมื่อสักครู่นี้ว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีเรื่องให้กังวลใจมีเรื่องให้เครียดบ้างบางทีอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่คอยเพ่งเล็งอยู่โดยที่เราเองรู้สึกร้อนๆหนาวๆทั้งๆที่เราก็ทำดีทุกอย่างเพราะนั้นถ้าใครที่ทำความดีอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทำความผิดคิดร้ายอะไรยังไงใคร คุณผ่านพ้นได้สบายแต่ถ้าคนที่ทำงานแบบไม่ค่อยจะผลิตสักเท่าไหร่นะครับพึงต้องระมัดระวังบางครั้งในช่วงปักนี้อาจจะถูกเฉ่งถูกตรวจสอบได้ต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับใครอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานชาวราศีมังกรในช่วงปักนี้ได้แค่คิดแต่การเปลี่ยนงานที่จริงเนี่ยถ้าเปลี่ยนงานไปในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปเจอกับงานแบบเดิมๆซ้ำๆซากๆแบบที่เป็นอยู่เพราะนั้นจะดีมากหากเรารอไปก่อนรอให้ผ่านพ้นในช่วงเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยเริ่มเปลี่ยนงานหรือมองหางานใหม่ก็ยังไม่สายเกินไปลักษณะเป็นแบบนี้ครับเรื่องราวของการงานเอาพอสังเขปคราวนี้มาว่ากันถึงเรื่องอุปสรรคปัญหาของคนราศีมังกรรอบปากนี้ต้องบอกว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของความคิดระบบประสาทระบบความเครียดบางครั้งคุณจะคิดโน่นคิดนี่หลากหลายเรื่องเก่าๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณก็เก็บมาคิดเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณก็เอามาเป็นกังวลใจสุดท้ายก็ทำให้เกิดโรคเครียดซึมเศร้าบางทีอาจจะต้องไปหาหมอดูว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้างจึงจะดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นขับรถขับราไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดในช่วงนี้ 1-2 อาทิตย์เนี่ยนะครับพึงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหรือง่ายๆช่วงปักนี้คนราศีมังกรให้ระมัดระวังเรื่องของการขับรถทางไกลแต่ถ้าสมมุติว่าช่วงพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ยควรจะงดเว้นการเดินทางไกลนะครับด้วยดวงชะตาอาจจะยังมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุเคราะห์หามยามร้ายจะเป็นแบบนี้รวมถึงเรื่องของการงานในช่วงนี้อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นจากหนึ่งคนราศีมังกรเองอาจจะกังวลใจหรือคิดมากหรือวิตกกังวลเกินไปจนส่งผลทำให้การงานที่เราทำมาอย่างดีๆอยู่แล้วเนี่ยเกิดติดขัดหรือว่าไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะต้องถอยกลับมาแล้วเริ่มต้นตั้งสติใหม่แล้วค่อยเดินทางต่อจะดีที่สุดเป็นแบบนี้เรื่องราวของความรักดูเหมือนว่าไม่ได้มีเกณฑ์หย่าร้างแต่ก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบางครั้งเกิดการหวาดระแวงเกิดขึ้นส่งผลทำให้ความรักหรือว่าครอบครัวไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่เป็นแบบนี้สำหรับคนราศีมังกรรวมถึงสุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมังกรเองในช่วงนี้พึงพักผ่อนให้เยอะๆอย่าเครียดอย่ากังวลใจกับเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นบางครั้งมันอาจจะดีกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะครับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปเองเป็นแบบนี้ครับ เรื่องราวของคนราศีมังกรเรื่องของการงานเรื่องของอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นไปคราวนี้มาดูเรื่องของการเงินที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจนะครับว่าคนราศีมังกรเนี่ยช่วงปักนี้ทุกมาก่อนแล้วโชคลาภก้อนใหญ่จะย้อนมาทีหลังนั่นหมายถึงช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ติดขัดมีปัญหาแต่พอผ่านช่วงประมาณวันที่28 29ก็คือไปปลายเดือนไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยๆเริ่มต้นดีขึ้นตามลำดับการเงินเริ่มมีเข้ามาหาการใช้จ่ายเงินเริ่มที่จะสะพัดมากขึ้นคนเกิดราศีมังกรในกรณีจะไปทำธุรกรรมทางการเงินในช่วงปักนี้ผมมองว่าอาจจะยังติดขัดอยู่แต่ต้องกังวลใจแม้ว่าคุณจะทำธุรกรรมทางการเงินอาจจะไม่สำเร็จสมหวังอย่างที่ปรารถนาแต่คนราศีมังกรมีบุญเก่าบารมีเดิมหนุนนำส่งผลดลบันดาลให้คุณมีโชคมีลาภในงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการอยากจะไปทำธุรกรรมทางการเงินคุณมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกรรมทางการเงินนั้นผ่านแต่ว่าอาจจะได้ไม่เต็มตามที่คุณร้องขอ บางครั้งคุณอาจจะปฏิเสธในการที่จะรับในส่วนของก้อนหนี้ที่จะได้มาด้วยเพราะว่ามันไม่เพียงพอในการที่จะเอามาปรับปรุงต่อเติมร้านก็เลยทำให้คุณต้องหันหน้าไปทางอื่นเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าพอวันที่1พฤศจิกายนดวงของคนราศีมังกรก็จะค่อยๆเริ่มเปิดขึ้นการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นโชคลาภก็จะแวะเวียนมาหานะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนราศีมังกรต้องบอกงี้นะครับว่าโชคลาภในช่วงวันที่1พฤศจิกายนมาทั้งจากเรื่องของความฝันหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากแล้วอยู่ๆเราฝันเห็นเขาเขามาหาท่านมาหาบอกกับเรื่องราวของอะไรต่างๆสารพัดหรือหากไม่ได้พูดอะไรก็ลองดูว่าตอนที่ท่านตายอายุเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดแบบไหนอย่างไรก็ลองเอามาเสี่ยงเป็นเลขมงคลนำโชคได้เลยนะครับแต่ถ้าคนราศีมังกรนะครับไม่ได้ฝันถึงคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากไปแล้วก็มาดูว่าเลขมงคลประจำปักนี้เป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปนั้นเดี๋ยวเรามาบอกกันเรื่องของบุญกุศลรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนราศีมังกรควรหาโอกาสไปทำบุญหรือว่าไปเสริมบารมีของตัวเองนิดนึงก่อนนะครับบุญเสริมดวงคนราศีมังกรในรอบปักนี้นะครับก็คือการบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติตามมูลนิธิต่างๆตามวัดวารามต่างๆก็ได้นะครับทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือตามกำลังศรัทธาของเรานะครับเติมน้ำมันตะเกียงรวมถึงถวายสังฆทานยาหรือจะเป็นบริจาคปัจจัยบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวารามต่างๆก็ได้ตามกำลังศรัทธาที่เรามีนะครับเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะทำทั้งหมดก็แล้วแต่ศรัทธาที่เรามีหลังจากที่เราทำบุญสุนทานเสริมบุญเสริมบารมีเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็มาถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเอื้ออำนวยประโยชน์ในเรื่องของโชคลาภทั้งเรื่องของการงานการเงินให้ราบรื่นนะครับ ก็คือการกราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์ท้าวเวสสุวรรณอันนี้เน้นที่วัดจุฬามณีเลยนะครับหรือจะเป็นกราบสักการะขอพรจากองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคีจะเป็นตระกูลไหนก็ได้ทั้ง9ตระกูลคนราศีมังกรศรัทธาเลื่อมใสตระกูลไหนก็ไปกราบสักการะบูชาได้ตามสมควรตามศรัทธาที่เรามีนะครับในกรณีถ้าคนที่เกิดราศีมังกรอยากจะไปกราบพระในทางพุทธศาสนาไม่มีเวลาที่จะไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมพูดถึงก็เข้าไปกราบนมัสการองค์หลวงพ่ออีที่จังหวัด ชลบุรีก็ได้นะครับเป็นรูปหล่อขององค์หลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทราก็ได้รวมถึงองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่หรือจะเป็นนมัสการขอพรองค์พระนอนที่วัดบางพลีกลางก็ได้นะครับหรือจะไปกราบขอพรโชคลาภกับรูปหล่อขององค์หลวงพ่อปานนะครับที่วัดมงคลโคทาวาส จังหวัดสมุทรปราการก็ได้เช่นเดียวกันสุดแท้แต่ว่าเราชอบที่จะไปตรงไหนหรือใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนก็ไปได้เลยแต่ถ้าเราไม่ได้ไปเราอยู่แถบอีกที่นึงหรืออยู่ตามต่างจังหวัดทั้งภาคเหนือภาคใต้ก็นมัสการกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวารามตามภาคเราได้เลยนะครับหลังจากที่เราคุยกันเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาหรือกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คราวนี้ก็มาต่อกันว่าในงวดวันที่1พฤศจิกายน2565คนราศีมังกรเนี่ยโชคลาภเป็นอย่างไรดาวคู่พิทิศนำโชคเป็นแบบไหน มาเริ่มต้นกันนะครับทิศนำโชคมีอยู่ด้วยกัน2ทิศก็คือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้นะครับใครที่อยู่ทั้ง2ทิศนี้ก็สามารถแวะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำภาคเราได้เลยนะครับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายสูงท้วมผิวเนื้อดำแดงอายุ 40 ปีขึ้นคนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นขาจรมาจากทางทิศใต้จะนำโชคลาภมาให้กับคนราศีมังกรแต่ถ้าเป็นแผงประจำ เน้นได้ทั้งสองทิศก็คือทิศตะวันออกหรือทิศใต้ก็ได้แต่ต้องดูที่คนขายสถานที่แล้วก็เวลาวันที่ด้วยนะครับจึงจะมีโอกาสดีๆสำหรับเลขนำโชคนอกเหนือจากความฝันเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล้มหายตายจากฝันเห็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพสักการะท่านมาหาก็สามารถที่จะลองเอาเลขที่ได้มาเสี่ยงได้แต่ถ้าคนราศีมังกรไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตรงนี้ก็สามารถที่จะดูว่าเลขนำโชคของคนราศีมังกรปักนี้คือเลขอะไรดังนี้ครับมีเลข1เลข0เลข8แล้วก็เลข4มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ตัววันที่ที่เป็นมงคลก็คือวันที่28 29 30และวันที่1ครับสำหรับเวลาที่เป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีมังกรก็คือช่วงบ่าย 14:18 น.จากนั้นก็เป็น 18:18 น.แล้วก็ถ้าซื้อออนไลน์ก็คือ 20:20 น.มีอยู่ด้วยกัน3ช่วงเวลาสถานที่อันเป็นมงคลเวลาจะเสี่ยงโชคมักจะประสบความสำเร็จก็คือโรงพยาบาล วัดเก่าๆโบราณสถานเก่าๆที่เราไปทำบุญสำนักงานขนส่งประจำจังหวัดต่างๆเวลาเราไปต่อใบขับขี่ไปต่อภาษีเจอคนขายอยู่ทางเข้าเราก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยนะครับแหล่งพักรถหรือว่าปั๊มน้ำมันต่างๆร้านอาหารข้างทางริมทางที่เราไปพักทานข้าวลองดูว่ามีดาวคู่มิตรแบบนี้อยู่ไหมรวมถึงตลาดน้ำหรือว่าท่าเรือข้ามฟาก ไม่ว่าจะเป็นท่าน้ำนนท์ท่าพระจันทร์ท่าราชวงศ์ท่าวรดิตอะไรก็ตามที่เป็นท่าน้ำต่างๆแล้วเราข้ามฟากเราไปเจอคนขายที่มีลักษณะแบบนี้คนราศีมังกรก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคพอสมควรทีเดียวถ้าถามว่าคนราศีมังกรเนี่ยโชคลาภในงวดวันที่1พฤศจิกายนมากน้อยสักเพียงไหนผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าอยู่ที่บุญธรรมความแต่งของแต่ละคนแต่ที่แน่ๆคนราศีมังกรสามารถที่จะมีโชคมีลาภทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินไปได้พอสมควรทีเดียวแต่จะมากจะน้อยก็อยู่ที่บุญธรรมความแต่งของแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่5ประจำวันที่1พฤศจิกายน2565กับผมหมอกิต Surely ก่อนจากกันไปฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line รวมถึงช่อง TikTok แล้วก็ Reel Video ใน Facebook ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาละครับสำหรับราศีมังกรลาไปแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับราศีถัดไปสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ